สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมก็รักษากรดไหลย้อนมาได้ประมาณ 4-5 เดือนแล้ว อาการก็ดีขึ้นตามลำดับครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ไปหาคุณหมอครับ ไปรับยาลดกรดเพิ่ม พวกยามิลาซิส กาวิสคอน พอดีมีประกันเนาะ ก็ขอใช้ประกันหน่อย ก็เลยมีโอกาสได้ถามคุณหมอเลยว่า โยเกิร์ตเนี่ยเรากินได้ไหม มันจะเป็นอะไรต่อเราหรือเปล่า เพราะว่าเราเป็นกรดไหลย้อนอยู่ คุณหมอบอกว่า กินได้ครับ แต่ผมก็ไม่ได้ถามรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะ คือดูคุณหมอเขายุ่งมาก คุณหมอเขาก็บอกว่าให้ผมกลับไปหาอ่านใน Google เอง เราวัยรุ่นละ เราหาเองได้ ผมก็เลยไปหาข้อมูลพวกโยเกิร์ตในเว็บต่างประเทศครับว่า คนเป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยกินได้ไหม เดี๋ยวผมจะโพสต์แหล่งอ้างอิงไว้ตรงใต้โพสต์เลยครับผม เผื่อใครอยากเข้าไปอ่านเนาะ ไปๆมาๆเนี่ย มันก็ทำให้ผมรู้ว่า โยเกิร์ตบางชนิดเนี่ยก็มีส่วน ทำให้เราเป็นกรดไหลย้อนได้อยู่นิดหน่อยเหมือนกันครับ คือ คนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยจะรู้ใช่ไหมครับว่าเราต้องหลีกเลี่ยงอาหารเปรี้ยว อาหารเผ็ด อาหารที่มีมันเยอะ แล้วก็พวกของทอด ซึ่งโยเกิร์ตบางยี่ห้อบางชนิดเนี่ยก็มีพวกไขมัน แล้วก็น้ำตาลเยอะอยู่เหมือนกันครับ ดังนั้นก็ต้องเลือกโยเกิร์ตที่มีค่าน้ำตาลน้อยครับ เช่นน้ำตาล 2 กรัมหรือ 1 กรัม หรือค่า Fat 1 กรัมหรือ 0 กรัม ถ้าถามว่าเราจะดูได้ไงว่าโยเกิร์ตค่า Fat เยอะไม่เยอะ น้ำตาลน้อยไม่น้อย ฉลากโยเกิร์ตมีบอกครับ เขียนบอกไว้ทุกยี่ห้อเลยครับผม หรือง่ายๆก็หาสูตรที่มันเขียนว่า ไขมันต่ำน้ำตาลน้อยประมาณนี้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ โยเกิร์ตเนี่ยไม่ใช่อาหารที่รักษากรดไหลย้อนโดยตรงขนาดนั้น คือโยเกิร์ตเนี่ยก็เป็นอาหารทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่กำลังรักษากรดไหลย้อนอยู่ แต่ว่าสำหรับคนที่อยากรักษากรดไหลย้อน หายแบบโดยตรงหายขาดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมล้วนๆเลยนะครับผม เช่นพฤติกรรม ไม่เอนตัวนอนเลยหลังจากกินข้าว ไม่กินมื้อดึก ไม่กินของเผ็ดของหวาน เยอะประมาณนี้ครับ หลังจากที่ผมพูดไปทั้งหมด ผมขอทบทวนอีกรอบนะครับ โยเกิร์ตกินได้ แต่ควรเลือกกินที่ไขมันต่ำและรส ธรรมชาติครับ แค่นั้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ ขอให้หายจากกรดไหลย้อนไวๆนะครับ